คอยท่ากันเวลาไม่เคยคอยใครขออนุญาต replay เรื่องที่พูดไปวันนี้นะฮะเรื่องที่หนึ่งโอ้มีท่านดรผมก็มาฟังด้วยนะครับท่านดรพลน่ารักครับเป็นผอ.และเป็นดรด้วยท่านยอมเป็นแก้วที่ว่างเปล่าในการที่จะมาเรียนรู้ในทุกๆครั้งคุณออสครับผมเป็นห่วงเรื่องระบบคุณออสอยากเหนื่อยชั่วคราวสบายตลอดไปไหมถ้าเราไม่เข้าระบบเราจะไปขายระบบได้ยังไง เนาะขออนุญาตทบทวนนะครับเรื่องที่หนึ่งที่ผมพูดไปคือการสร้างแบรนด์ตัวเอง หลังจากนี้เราต้องเป็นนักโฆษณาเราให้โลกได้รับรู้ว่าเราเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีเราเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คนเราเป็นคนที่ยกย่องให้เกียรติเราเป็นคนที่มีสัมมาคารวะเราเป็นคนที่แต่งตัวดี เรื่องที่สองเราจะต้องเป็นเซียนเรื่องบริษัทในเล่ม พี โอ เอ็ม จากนี้ต่อไปฉันจะพูดได้แบบมืออาชีพ ทุกเรื่องราวของบริษัททุกเรื่องราวของประธานจากนี้ต่อไปฉันจะต้องถ่ายรูปอัดคลิปเพื่อที่เอามาโพสต์ให้โลกรู้ว่าฉันเป็นหุ้นส่วนกับ Best Power Best Power ของฉันสุดยอดที่สุด เรื่องที่สามเราจะต้องเป็นนักสร้างแบรนด์เรื่องสินค้าจากนี้ต่อไปเราเองจะต้องสาธิตสินค้าเป็นเราจะต้องเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์เราจะขายได้กี่ตัวเราจะต้องใช้เท่านั้นตัว ทุกครั้งที่เรามาซื้อของเราต้องถ่ายรูปอัดคลิปโพสต์ทุกครั้งที่เราส่งของเราทำงาน ทุกครั้งที่ลูกค้าซื้อสินค้าเราดีเราต้องถ่ายรูปอัดคลิปแล้วเอามาโปรโมทให้โลกได้รับรู้ว่าสินค้าเราสุดยอดมาก เราเองจะต้องเป็นนักขายผลลัพธ์ของแผนการตลาด ความสำเร็จของเราทุกๆความสำเร็จแม้กระทั่งใส่สูทจากนี้ต่อไปฉันจะถ่ายรูปอัดคลิปนะฮะ ฉันขึ้นบนเวทีจับไมค์ฉันจะถ่ายรูปอัดคลิป ต้องแล้วครับครูวิครับครูวิต้องสร้างเรตติ้งตัวเองครูวิต้องทำให้โลกได้รับรู้ว่าฉันไม่ใช่แค่อาจารย์นะเว้ยแต่ฉันยังมีธุรกิจซึ่งธุรกิจของฉันบริษัทฉันดียังไงสินค้าฉันดียังไงแผนฉันดียังไงระบบฉันดียังไง ถ้าโลกออฟไลน์เราต้องเป็นเซียนในเล่ม พี โอ เอ็ม ถ้าโลกออนไลน์พวกเราในทุกเรื่องต้องถ่ายรูปอัดคลิปพี่น้องครับผมเชื่อมั่นครับว่าถ้าใครสามารถทำแบบนี้ด้วยความขยัน นะฮะไม่ใช่เดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวอารมณ์ไม่ดีอะไรอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าเราทำเรื่องเหล่านี้ด้วยความอดทนจะมีคนซื้อกับเราหรือไม่จะมีคนสมัครกับเราหรือไม่หน้าที่ฉันเคารพหน้าที่ ฉันจะทำหน้าที่ฉันจะออกไปพบคนทุกวันฉันจะโพสต์ทุกวัน ถ้าเราสม่ำเสมอทุกท่านครับน้อยสุดจากนี้ต่อไปฉันจะพบคนวันละสามคนวันละสามคนน้อยสุดฉันจะโพสต์วันละสามครั้ง ถ้าเราอดทนรอคอยเรากัดไม่ปล่อยทุกท่านครับปลูกต้นไม้ใหญ่ต้องใช้เวลาหน่อย มันไม่ใช่มาปุ๊บแล้วมันจะรวยเลยมันต้องใช้เวลาหน่อยฉันจะอดทนให้ได้หนึ่งถึงสามปี หนึ่งถึงสามปีฉันจะเรียนฉันจะฝึกฉันจะลงมือทำฉันจะเรียนฉันจะฝึกฉันลงมือทำสารวัตรผมตอนนี้เป็นบ้าไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ออเดอร์ ใบสมัครกำลังไหลมาเทมาใช่ไหมสารวัตรบ้าไม่บ้าคิดดูครับไปล่องเรือไปยืนอยู่หน้าหัวเรือไปเต้นอยู่คนเดียวให้คนปรบมือให้ ไปยืนลูดเสาอะไล่คนตบมือให้สารวัตรรู้ไหมผมถามตัวผมเองนะผมยังไม่บ้าเท่าสารวัตรเลย มาถึงจุดแตกเรียบร้อยแล้วถ้าสารวัตรบ้าขนาดนั้นจากนี้ต่อไปไม่มีอะไรขวางกั้นความสำเร็จของสารวัตรได้แล้วพี่โอ๊ตครับสุดยอดนะครับโอเคนะครับหวังว่าข้อมูลวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆถ้าพูดอะไรที่รู้สึกไม่ถูกใจถ้าพูดอะไรที่ไประเคืองพยุคลบาทของพวกนั้นต้องขออภัยโทษด้วยนะครับซึ่งผมเองเวลาผมทำอะไรผมจะเป็นคนจริงจังนะผมจะเป็นคนแบบยิงเต็มแม็กยิงสุดชีวิตนะแต่คำพูดลีลาบางทีอาจจะเฮ้ยสนองทำไมดูรู้สึกรุนแรงถ้าใครที่ไม่ชอบอากัปกิริยาแบบนี้ยังไงผมก็ต้องขอประทานโทษด้วยแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือทุกท่านครับผมไม่มีความสุขหรอกที่ผมเติบโตคนเดียวผมต้องการให้พี่น้องเติบโต ผมไม่มีความสุขที่พี่น้องเติบโตอย่างเดียวเราต้องการสร้างเบส เงินพวกเราไปอยู่กับนายทุนทุกท่านครับห้าตระกูลดังเขาสูบเลือดสูบเนื้อพวกเราไป